Job Star กว่าจะเป็นเสาร์นี้ค่ะน้องเมนิศาชลค่ะก็มีโอกาสได้ใส่ชุดไทยสวมวิญญาณเป็นแม่หญิงนะคะเที่ยววัดอรุณราชวรารามเป็นครั้งแรกพร้อมถือโอกาสเรียนรู้อาชีพเปิดร้านเช่าชุดไทยใส่เที่ยววัดจากคุณโฟมเจ้าของร้านเช่าชุดไทย Sense of Thai ค่ะซึ่งนอกจากน้องเมย์นะคะจะได้ใส่ชุดไทยสวยๆฝีมือการตัดเย็บสุดประณีตที่ใส่ใจทุกรายละเอียดจากเจ้าของร้านแล้วยังได้เรียนรู้ทุกขั้นตอนในการเริ่มต้นอาชีพเปิดร้านเช่าชุดไทยที่เกิดจากความชอบแล้วก็อยากเผยแพร่วัฒนธรรมที่สวยงามของประเทศไทยซึ่งเมย์เผยว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้มาเช่าชุดไทยแล้วก็ใส่เที่ยววัดแบบนี้แล้วก็ยังได้นั่งเรือชมวิวอีกด้วยตอนที่เดินเข้ามาในวัดเนี่ยเห็นทุกคนใส่ชุดไทยแล้วรู้สึกว่าแบบถ้าเราเป็นเจ้าของร้านชุดเช่าไทยเนี่ยนะก็คงจะแบบชื่นใจที่ได้เห็นแบบนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยบอกกล่าวถึงความเป็นชุดไทยความเป็นวัฒนธรรมไทยถือว่าเป็นการสร้าง
เออใช่แต่ปกติเขาก็จะใส่ทองกันจริงๆแหละ
value ให้กับการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยไปฟังเสียงของน้องเมย์กันค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยจริงๆที่แบบว่ามาเช่าชุดไทยใส่แล้วก็เที่ยววัดนะคะแล้วก็ยังนั่งเรือข้ามฟากอีกเดินเข้ามาในวัดอย่างเงี้ยก็เห็นทุกคนใส่ชุดไทยตั้งแต่ลงเรือแล้วเลยรู้สึกว่าแบบได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบบว่าบอกกล่าวหรือว่าทำให้ทุกคนได้รู้จักเป็นการสร้าง value ให้กับการท่องเที่ยวประเทศไทยด้วยแล้วยิ่งมาเห็นของจริงคือทุกคนใส่ชุดแบบจริงๆอ่ะมันยิ่งรู้สึกแบบมันดีใจอ่ะแต่เมย์ว่าจริงๆแล้วคือไม่ว่าจะเริ่มทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยหัวใจหลักที่เมย์ได้เรียนรู้เลยในวันนี้คือแบบการใส่ใจจริงๆคือคุณโฟมเขาจะแบบย้ำในจุดนี้ตลอดว่าการใส่ใจลูกค้าการใส่ใจใน detail รายละเอียดเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็อยากจะฝากด้วยค่ะว่าแบบหัวใจหลักจริงๆแล้วก็มันก็คือเรื่องพวกนี้จริงๆ
ติดตามน้องเมนิศาชลนะคะกับการเช่าชุดไทยใส่เที่ยววัดอรุณครั้งแรกค่ะพร้อมกับเรียนรู้อาชีพเปิดร้านเช่าชุดไทยนะคะในรายการ Job Star กว่าจะเป็นนะคะในวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคมนี้เวลา 15 นาฬิกา
เออใช่แต่ปกติเขาก็จะใส่ทองกันจริงๆแหละ
ทางช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด3 plus ค่ะ